เจ้าพ่อเขาใหญ่ ผู้พิทักษ์ปกป้องผืนป่าเขาใหญ่ ท่านคือดวงวิญญาณของปลัดจ่าง นักรบแห่งพงไพร ผู้ยอมอุทิศชีวิตเพื่อปกป้องผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ แม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่ผู้คนยังเชื่อว่า ดวงวิญญาณของท่านยังคงสถิตอยู่ เพื่อดูแลปกป้องผืนป่าแห่งนี้ และให้ความร่มเย็นแก่ผู้ที่เคารพศรัทธา ทุกครั้งที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเดินทางผ่าน ต่างแวะสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่ เพื่อขอพรให้เดินทางปลอดภัย บางคนมาขอเรื่องงาน เรื่องโชคลาภหรือความสำเร็จในชีวิต และผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ด้วยความศรัทธาที่มีต่อท่าน ไม่ว่ามาเขาใหญ่กี่ครั้ง ก็ต้องแวะกราบทุกครั้ง และต้องบอกตามตรงว่า หลายครั้งที่ผมบนบานให้ขายที่ดิน ขายบ้าน หรือให้ธุรกิจราบรื่น กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สำเร็จมาหมดแล้วครับ แถมบางทีก็ขอเรื่องโชคลาภด้วย อันนี้ก็ได้อยู่เรื่อยๆ ฮ่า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 